สวัสดีครับผมรองศาสตราจารย์ดร.เทพศักดิ์บุญณัฐพันธ์นะครับ มาตามความรู้อีกตอนหนึ่งนะครับตอนนี้ว่าด้วยวิธีการกำหนดสมมติฐานการวิจัย นะครับก่อนอื่นนะครับมาดูว่าเมื่อเราพูดคำนี้นะครับมันหมายถึงอะไรนะครับมาลองตามดูนะครับ สมมติฐานการวิจัยก็คือข้อความที่นักวิจัยเนี่ยคาดการณ์นะครับคาดการณ์นะเรายังไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริงนะครับแต่เป็นคาดการณ์ต่อปัญหาการวิจัยนะครับแต่การคาดการณ์เป็นการคาดการณ์ในเชิงเหตุและผลนะครับว่าอะไรน่าจะเป็นเหตุอะไรน่าจะเป็นผลตามมาแล้วสมมติฐานเหล่านี้นะครับเราจะอาศัยกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะครับไป <coughs> ทดสอบมันนะครับเราเรียกว่าทดสอบความจริงแท้ยิ่งงานวิจัยเรายิ่งทดสอบมากขึ้นเท่าไหร่เรายิ่งหักล้างความเป็นเท็จแล้วก็พบความจริงมากขึ้นเท่านั้นนะครับนั้นในภาษา การวิจัยนะครับเราจะเรียกว่าเป็นการทดสอบความจริงแท้ของสมมติฐานที่นักวิจัยตั้งขึ้นนะครับจำให้แม่นนะครับสมมติฐานคือการคาดการณ์คำตอบนะครับยังไม่ใช่ความจริงนะครับคาดการณ์คำตอบว่าเอ๊ะแรงจูงใจนะน่าจะสัมพันธ์กับ ผลสัมฤทธิ์ของการปฏิบัติงานนะครับหรือภาครัฐเอาโครงการคนละครึ่งมาแล้วน่าจะส่งผลความพอใจมากคาดการณ์เฉยๆนะครับยังไม่รู้ว่าจริงไม่จริงนะครับอันนี้แบบนี้เราเรียกว่าสมมติฐานการวิจัยนะครับนี่มีความสำคัญยังไงนะครับมาดูต่อ มีความสำคัญยังไงอันที่1นะครับมันทำให้เราคาดการณ์ต่อปัญหาการวิจัยเนี่ยอย่างเป็นระบบนะครับเพราะเราเอาตัวแปรเนี่ยมาผูกเข้าด้วยกันนะครับเรารู้ว่าอะไรเป็นเหตุอะไรเป็นผลนะครับแล้วก็ข้อสำคัญนะครับ สมมติฐานเนี่ยนะครับเป็นการเอาตัวแปรอิสระมาผูกเชื่อมโยงกันกับตัวแปรตามนะครับทำให้เราเห็นความสัมพันธ์กันในเชิงตัวแปรในเชิงแนวคิดนะครับหลังนี้เราจะไปนำไปสู่การทดสอบว่าจริงแท้ไหมนะครับที่เรามาผูกโยง2เรื่องนี้เข้าด้วยกัน นะครับแล้วก็เป็นเครื่องมือนะครับสำคัญสมมติฐานเนี่ย เมื่อนักวิจัยสร้างมาเสร็จแล้วนักวิจัยก็จะเอาสมมติฐานเนี่ยนะครับ ที่เราเขียนไว้เนี่ยนะครับเอาไปทำเป็นข้อคำถามในแบบสอบถามนะครับเพื่อจะมาทดสอบนะครับความจริงแท้ของคำตอบนะครับโดยไปถามกลุ่มตัวอย่างเพื่อช่วยตอบเราในตัวแปรอิสระและตัวแปรตามที่เราสงสัยในความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นนะครับนั่นเอง นะครับนี่มาดูรูปแบบของการกำหนดสมมติฐานในการวิจัยนะครับในการกำหนดรูปแบบสมมติฐานการวิจัยเนี่ยนะครับ แบ่งได้เป็นรูปแบบสำคัญสำคัญนะครับรูปแบบแรกคือเรียกว่าแบบอสัมมาตรแบบอสัมมาตรคือเป็นความสัมพันธ์ที่มีทิศทางจากเหตุไปหาผล นะครับคือจากตัวแปรอิสระที่ฝั่งซ้ายเช่นแรงจูงใจตัวแปรตามคือระดับการมีส่วนร่วมของประชาชนอย่างนี้แบบนี้เรียกว่าอสัมมาตรเป็นความสัมพันธ์ที่มีทิศทางไปใน ทางเดียวนะครับจากตัวแปรอิสระไปสู่ตัวแปรตามนะครับแบบที่ 2 ก็คือแบบสมมาตรนะครับนี่อย่าปนกับอันแรกนะครับแบบสมมาตรคือ 2 ตัวนี้ไม่เกี่ยวข้องกันเลยนะครับการที่นักวิจัยไม่สามารถบอกได้ว่า A เป็นเหตุหรือ A เป็นผลหรือ B เป็นเหตุ B เป็นผลนะเป็นเรื่องราวที่มันไม่เกี่ยวข้องกันนะครับนี่เรียกว่าความสัมพันธ์แบบสมมาตรซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยนักวิจัยก็ไม่นิยมเอาตัวแปรเหล่านี้นะครับมาเขียนในรูปแบบที่เป็นสมมติฐานการวิจัยนะครับที่นิยมมากก็คือแบบที่1นะครับเป็นความสัมพันธ์แบบ อสัมมาตรนะครับนอกจากนั้นก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่มีการส่งต่อกันนะครับเป็นความสัมพันธ์ในรูปแบบ2ทิศทางนะครับก็คือตัวแปรฝั่งซ้ายนะครับก็มีผลต่อตัวแปรฝั่งขวาตัวแปรฝั่งขวาก็มีผลต่อตัวแปรฝั่งซ้ายนะยิ่งการเจ็บป่วยยิ่งมากเห็นไหมครับก็ไม่มีแรงเรี่ยวแรงไปหารายได้ทำอาชีพความยากจนก็มีนะครับพอยากจนมาปุ๊บก็ไม่มีเงินรักษาก็กลับเป็นเจ็บป่วยอย่างเงี้ยนะครับมันไม่สามารถบอกได้ว่าอะไรเป็นเหตุเป็นผลแบบนี้เราเรียกว่าส่งต่อซึ่งกันและกันนะครับ นี่มาดูรูปแบบการกำหนดสมมติฐานนะครับการกำหนดสมมติฐานเนี่ยก็ทำได้ตั้งแต่ตัวแปรตัวเดียวเลยนะครับอย่างเช่น รัฐบาลอยากจะรู้ว่าโครงการคนละครึ่งนะครับที่รัฐบาลเอามาใช้เนี่ยนะครับประชาชนเนี่ยมีความพึงพอใจแค่ไหนนะครับ ถ้าผลจากการที่ ประชาชนเนี่ยนิยมชมชอบในการใช้เห็นไหมเราก็ตั้งสมมติฐานได้ว่าประชาชนมีความพึงพอใจต่อการนำมาตรการทางเศรษฐกิจเช่นโครงการคนละครึ่งเนี่ยมาใช้อยู่ระดับมากนะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยเอาแบบสอบถามไปถามประชาชนและประชาชนจะให้คำตอบเรื่องความจริงแท้ของสมมติฐานที่เราตั้งมาว่าจริงไม่จริงนะครับอันนี้คือกรณีที่เป็นตัวแปรตัวเดียวนะครับหรือมาดูกรณีที่หลายตัวแปรนะครับถ้าเป็นหลายตัวแปรไปปุ๊บเนี่ยนะครับก็เช่นตัวแปรอิสระ1ตัวตัวแปรตาม1ตัวนะครับตัวอย่างเช่นฝั่งซ้ายคือแรงจูงใจฝั่งขวา เรื่องผลสัมฤทธิ์นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างกรณีของเช่น 2.1 นะครับเป็นต้น นะครับหรือเป็นรูปแบบที่ตัวแปรตามตัวเดียวนะมีตัวแปรอิสระเนี่ยจำนวนมากเลยนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างอันหนึ่งที่อาจจะมีตัวแปรที่1มีเรื่องแรงจูงใจตัวแปรที่2นะครับเป็นเรื่องของ ค่านิยม I am ready นะตัวแปรที่3นะเป็นเรื่องของการบริหารเชิงยุทธศาสตร์เนี่ยนะครับแล้วตัวแปรตามเป็นเรื่องผลสัมฤทธิ์ของการบริหารงานของกระทรวงพาณิชย์นะครับเป็นต้นนะครับนี่ก็เป็นลักษณะงานวิจัยที่จะมีความ ซับซ้อนนะครับมากกว่าในรูปแบบที่มีตัวแปรอิสระ1ตัวแล้วก็ตัวแปรตามนะครับ1ตัวนะครับอีกรูปแบบหนึ่งนะครับก็น่าสนใจเป็นรูปแบบที่ในการวิจัยเนี่ยเราศึกษาตัวแปรอิสระตัวเดียวนะครับแต่มีตัวแปรตามหลายตัวโดยทั่วไปงานวิจัยพวกนี้ก็จะเป็นงานวิจัยในเชิงที่เป็นการศึกษาวิเคราะห์เรื่องผลกระทบ นะครับเช่นผลกระทบจากการนำจาก การ นำนโยบายนะการกระตุ้นเศรษฐกิจมาใช้นะครับเนี่ยเราก็มาดูว่ามีผลอะไรบ้างที่ตามมานะครับหรือผลกระทบจากสถานการณ์โควิดนะครับเนี่ยนะครับก็คือสถานการณ์โควิดเป็นตัวแปรอิสระผลกระทบที่ตามมาจะเป็นบวกเป็นลบก็แล้วแต่ก็จะเป็นตัวแปรตามที่1ตัวแปรตามที่2ตัวแปรตามที่1ด้านสาธารณสุขตัวแปรตามที่2ด้านเศรษฐกิจนะครับเนี่ยนะครับตัวแปรที่3ก็เป็นตัวแปรที่นักวิจัยจะสนใจคิดว่ามีผลกระทบเป็นด้านไหนบ้างนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับหรืออีกโมเดลหนึ่งในการออกแบบการวิจัยนะครับหรือซับซ้อน มากสุดนะครับก็คือว่าตัวแปรเนี่ยผูกโยงความสัมพันธ์นะครับเช่นตัวแปร1ก็ส่งผลต่อตัวแปร2 2ก็ส่งผลต่อ3 1ก็ส่งผลต่อ4นะครับเป็นต้นอันนี้ก็เป็นลักษณะเป็นตัวแปรที่เรามีการเอาหลายๆตัวแปรมา เชื่อมโยงนะครับเข้าด้วยกันนะครับในเชิงเหตุและผลและนักวิจัยจะนำเอา กรอบแนวคิดในการวิจัยเนี่ยนะครับไปทดสอบนะครับความจริงแท้ว่าเป็นไปตามภาพที่เราได้ วางไว้นะครับหรือไม่นะครับนั่นคือการกำหนดสมมติฐานการวิจัยนะครับซึ่งเป็นเรื่องของการคาดการณ์คำตอบนะครับล่วงหน้านะครับอย่างเป็นระบบนะครับโดยการคาดการณ์คำตอบล่วงหน้าเนี่ยนักวิจัยต้องการที่จะเอามาทดสอบโดยกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะครับเพื่อมาพิสูจน์อะไรครับความจริงแท้ว่าสมมติฐานนั้นจริงไม่จริงนะครับจริงไม่จริงที่เราตั้งไว้นะครับเพราะฉะนั้นการทำวิจัยเนี่ยมันจะทำให้นักวิจัยเนี่ยนะครับจะมีความเป็นกลางสูงในการที่จะไปคิดเองเออเองหรือไปมโนเองว่าเรื่องกอไก่เรื่องขอไข่มีความสำคัญกันประชาชนน่าจะพึงพอใจมากนะครับมโนไม่ได้นะครับการวิจัยคือเราจะพิสูจน์กันด้วยระเบียบวิธีการวิจัยนะครับด้วยความเป็นเหตุเป็นผลนะครับแล้วมาพิสูจน์กันว่าจริงไม่จริงครับ